I'm at an all time.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง English Channel นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกม Caishen Wins หรืออาแปะน้อยนั่นละนะคะทุกคน ก็เหมือนเดิมนะทุกคน พาทุนมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ 320 นะคะ รอบนี้ ก็ไม่อะไรมากนะคะทุกคน วันนี้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะ ไม่แนะนำให้โลภมากนะคะทุกคนอาแปะลูกรักเรานะคะทุกคน ไม่รู้ว่ารอบนี้จะจ่ายให้เราหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะถูกแดกเหมือนเดิมทุกคน โอเค แต่ตอนนี้ยังไหลเรื่อยๆอยู่นะคะ มาดูนะคะ รอบนี้จะเข้า free spin ให้เราหรือเปล่านะคะทุกคน ถ้าไม่เข้าก็เหมือนเดิมจ้ะ ซื้อเลยจ้ะ ไปที่ bet 5เหมือนเดิมนะคะทุกคน เราไป bet สูงๆไม่ได้นะคะ งบน้อย แต่ถ้ามันพุ่งเข้า free spin นี่คือดีเลยอะถ้า bet เยอะๆทุกคน แต่ว่าแปะรู้สึกว่ามันเข้า free spin ให้ยากมากทุกคน เหมือนมันให้เราซื้ออะทุกคน แต่พอเราซื้อแล้วคือ จ่ายให้เราน้อย แต่พอไม่เข้าแล้วมันจ่ายให้เราตลอดนะทุกคน คือมันจ่ายให้เราไม่สุด ไปที่ bet 5เหมือนเดิมนะทุกคน ก็หมุนไปต่อเลยจ้ะ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เห็นไหมทุกคนมันไม่เข้าเราต้องซื้อเองอะ เหมือนเดิมค่ะทุกคนซื้อที่ bet 5อย่างเดียวเลยนะคะ ถ้าเราพาทุนมา300เราก็ซื้อที่ bet 5นะคะ ไปค่ะ ข้างบนก่อนนะคะ ไม่รู้ โอ้โหทุกคนกระตุกอีกแล้วอะ กลัวว่าจะถูกหลุมดำทุกคน คือแบบเล่นทีไรก็หลุมดำตลอด แต่ก็อยากเสี่ยงดูนะคะทุกคน อยากพุกเข้าแบบ20คูณ20บ้างอะไรแบบนี้ทุกคน แต่ว่าไม่กล้าเสี่ยงขนาดนั้นนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคน เอาเท่านี้พอนะคะ มาทุกคน ยังไงต่อ ยังไหลทุกคน ยังไงต่อ ชิงฉับตรงกลางแถว2มาไหม ไม่มานะคะ ได้มา94นะคะ อาแปะไม่มาเลยทุกคน รู้สึกว่าแปะไม่ง่วงเลยนะทุกคน เห็นไหมทุกคนคือมันจ่ายให้เราไม่สุดนะทุกคนคือแบบ จ่ายแบบจ่ายให้เท่านี้เองงั้นคือแบบมันไม่มาบูมเลยทุกคนแบบไม่คอมโบอะไรเลย14ทุกคน14อีกครั้ง ประทัดแถว2มาไหม ยังอยู่ยังชิงฉับแถวแรก มาไหม ไม่มานะคะได้มา45นะคะ โอ้โหทุกคน จะได้กำไรกลับมาหรือเปล่าเนี่ย ยังไงต่อรอบสุดท้ายทุกคนโอ้โห เริ่มแห้วแล้วนะ เริ่มได้กินเกลือแล้วทุกคนโอ้ทุกคน ซื้อไป250ได้กลับมา231ทุกคนโอ้โห มันจะแข็งขนาดนี้เลยเหรอ เอแถวแรกก็ได้ A ยังไงต่อ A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  ไม่มานะทุกคน นั่นแหละทุกคน A แถว3ก็ยังไม่มานะคะทุกคน คือมันจะแข่งอะไรขนาดนั้นทุกคนไปที่เบส10ต่อแล้วทุกคน โอเคยังไงต่อประทัดแถวแรก ประทัดแถวแรกไม่มานะคะ วันนี้ก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะทุกคน คติเราเลยทุกคนคือไม่แนะนำให้โลภมากนะคะ ของแบบนี้มีได้มีเสียอยู่แล้วทุกคน ทุกคนอาแปะนอนแต่ตอนที่ scatter เข้ามาไม่แบบ ทุกคนโอ้โหช็อตนี้เข้าไป70แล้วนะทุกคน ตอนซื้อ free spin คือมันไม่อาแปะไม่นอนเลยทุกคน อาแปะเล่นอีกแล้วทุกคน โอเคยังไงต่อชิงฉับแถวแรกแถวแรก ต้องมาแล้วแหละโอ้โหทุกคนเสียดายมาก มันเต็มแผงเลยเมื่อกี้ ไปที่เบส5เราซื้อต่อนะทุกคนไม่ยอมแพ้นะคะ รอบนี้นะคะทุกคนถ้าตกเหวก็คือ ล้มละเลิกเลยทุกคนไม่ไปต่อแล้วนะคะ โอ้ยจะตกอีกแล้วทุกคน ข้างล่างต่อเลยนะคะ ยังไงต่อ โอ้โหเฉียวนิดเดียวอีกแล้วทุกคน อย่านะอย่าตกหลุมดำนะ2รอบแล้วนะ แล้วก็ยังไงต่อ ข้างบน10พอนะทุกคนโอ้ย ทุกคน อย่างนั้นแหละ <laughs> โหล้มละเลิก ดีไหมเนี่ย มาพามาก็เอาให้หมดเลยทุกคน 30สุดท้ายแล้วนะทุกคน โอ้โห เอาแปะเอาเรื่องแล้วจริงๆทุกคน ถูกแดกแล้วรอบนี้ ยังไงต่อ ทุกคนยังไหลอยู่นะคะ scatter ตัวเดียวนะทุกคน อย่าบอกนะว่า มาแล้วทุกคน โอ้โห มา10นะคะทุกคน10 free spin เราเลยทุกคน เราไม่หมุนนะคะ เราไม่หมุนแล้วนะทุกคน เมื่อกี้ตกหลุมดำหลาบแล้วนะคะ โอเคไปเลยนะคะทุกคน bet 5เรานะคะ ก็ถ้าไม่ได้ ถ้ารอบนี้มันไม่จ่ายอะไรให้ก็พอนะคะทุกคน ล้มละเลิกเลย ได้กินแกลบไปค่ะรอบนี้ ประทัดแถวนั่นแหละทุกคนแล้วยังไงต่อ ชิงฉับแถว2ไม่ไหลทุกคน โอ้โห เต็มแผงเหลือเท่าไหร่ ยังไงต่อ อีก3 free spin เราทุกคน นั่นแหละทุกคนช็อตนี้เข้าไปสวยมาก 960 ทุกคน ยังไหลอยู่นะคะ 72 นะทุกคน เอ มา ยังไงต่อ ยังไงต่อทุกคน โอ้โห ทุกคนหมับเข้าให้ช็อตนี้ทุกคน 1,044 ทุกคน เอาเรื่องแล้วทุกคน มันมาจ่ายให้เรารอบสุดท้ายแล้วทุกคนนึกว่าจะได้กินเกลือแล้วทุกคน เฮ้ยยังไงต่อ โอ้ทุกคน มันมาจ่ายให้เรารอบสุดท้ายอ่ะ มันต้องอย่างนี้สิทุกคนแบบ หลอกให้เราด่าอยู่ตั้งนาน มายังไงต่อ เอแถว3ไม่มานะทุกคน รางวัลก้อนโตนะคะ102นะคะอีก2 free spin อีก1 free spin เรานะคะทุกคน มารอบสุดท้าย ก็ไม่เป็นไรทุกคนถ้าไม่ได้แล้ว คือได้กำไรกลับมาแล้วทุกคน เงินรวมนะทุกคน 1,254นะคะทุกคนก็ไม่ไปต่อแน่นอนค่ะทุกคนมันแข็งมากแล้วทุกคนได้กำไรกลับมาแล้วนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ